สวัสดีครับผม วัชรพลจาก gigewdotcom นะครับ Hotel Site System ครับผม ในส่วนนี้ผมก็ จะมาอธิบายในส่วนของ admin Panel นะครับ ก็คือในส่วนของ อหลังบ้านนะครับ ว่า ท่านเจ้าของโรงแรมเนี่ยสามารถจัดการ ระบบได้อย่างไร มีสิทธิ์ สามารถใช้งาน ได้เท่าไหร่นะครับ ตัวระบบเป็นอย่างไรในด้านหลังนะครับผม ในส่วนแรกก็ จะอธิบายเป็นตามเมนูไปนะครับ ส่วนแรก ในส่วนของ General นะครับ ตรง Setting นะครับ สำหรับตรง Setting เนี่ย ส่วนในส่วนนี้เนี่ย เมื่อ การติดตั้งตอนแรกเนี่ย ผมจะเซตให้เป็น ค่ามาตรฐาน ซึ่ง ไม่ไม่จำเป็นต้องแก้ไขอีกนะครับผม ก็ สามารถแก้ไข ที่จำเป็นนะครับผม ที่จำเป็นก็จะมี อธิบายในส่วนนี้ ตรงส่วนนี้เนี่ย Visual Setting เนี่ย ก็จะเป็นข้อมูลของ ตรงปรับแต่ง ตรง ของ Title Web นะครับ Header Slogan อะไรต่างๆ ตามนี้นะครับผม Title Keyword แล้วก็ Email Setting ก็จะเป็นการตั้งค่าอีเมลของระบบนะครับ ว่าจะใช้อีเมลไหน Type ก็เป็น ก็ใช้ Standard เลยนะครับ ต่อมาก็ Site Info ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นค่ามาตรฐานอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องแก้ไข ต่อมาก็ข้ามมาเป็น เอาเอาเออในส่วนนี้นะครับ ban list ก็คือ การ การแบนแบบว่า เมื่อมีคนเข้ามาก่อกวนในเว็บไซต์เนี่ย เราสามารถบล็อกได้ บล็อกโดยใช้ ไอ พี หรือว่าอีเมล ครับผม อย่างเช่นเข้ามาสแปมอย่างเงี้ย คอมเมนต์สแปม หรือว่า มาสมัครสมาชิกหลอกๆ อะไรประมาณนี้ก็สามารถใช้ในส่วนนี้แบนไว้ได้ ต่อไป Account นะครับ ส่วนแรกก็เป็น My Account ตรง My Account เนี่ยก็คือ Account ของ admin เองนะครับ ก็คือผู้ดูแลสูงสุด ก็คือ ตัวระบบเนี่ย สามารถ มี admin ได้หลายระดับ มีประมาณมี สาม ระดับนะครับ ก็คือประมาณว่า ผู้จัดการในส่วนของการ Booking ในส่วนของ ต่างๆ ก็สามารถกำหนดได้นะครับ ครับผม ก็ตรงนี้เป็นชื่อจริงของผู้ดูแลอีเมลต่างๆ ก็สามารถเปลี่ยนได้ ตรงนี้จะเป็นการเปลี่ยนรหัสผ่าน สามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้ครับ ต่อไป statistics ตรงส่วนนี้ก็จะเป็น report report เพื่อดูว่า สถิติของเว็บไซต์เนี่ยเป็นอย่างไร มีคนเข้ามาจากไหนบ้าง เนี่ย อย่างตรงนี้นะครับ ก็คือผมเข้าเองนะครับ ก็คือจากประเทศไทยก็จะบอกว่ามีกี่คน มีสองคนอะไรประมาณเนี้ย อย่างตรงนี้ก็ คนที่มาเป็นสมาชิกเนี่ย มาจากไหนบ้าง นะครับ เป็นจำนวนครับ เป็นจำนวน จำนวนกี่คน แล้วก็ ลูกค้าที่เข้ามาล็อกอินระบบเนี่ย ตามวันที่และเวลาเนี่ย วันไหนล็อกอินกี่คนประมาณนี้นะครับผม ต่อไป roles แล้วก็ privilege นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการกำหนดสิทธิ นี่นะครับ การกำหนดสิทธิของ ระดับ admin เนี่ย ก็สามารถกำหนดได้ อ๋อ ก็จะมีมีมีสามระดับอยู่แล้วนะครับผม ก็ผม fix เป็นสามระดับอยู่แล้ว ก็คือ simple admin ก็คือ ก็คือจะมีในแต่ละระดับเนี่ย จะมีการใช้งานที่ แตกต่างกัน อย่าง main admin เนี่ย สามารถ สามารถ ลบ Account หรือว่าอะไรต่างๆ ก็ สามารถเพิ่ม admin เข้ามาได้ สาม ระดับก็ตามนี้นะครับ ก็ประมาณว่ามีการจัดการอย่าง Simple Admin ก็สามารถมาจัดการในส่วนของ Booking ตรวจสอบรายงานว่ามี Booking เข้ามาเท่าไหร่ แต่ไปจัดการในส่วนของการจ่ายเงิน ตั้งค่าการจ่ายเงินอะไรอื่นๆไม่ได้ Main Admin ก็จะเป็นการจัดการเพจอะไร เพจต่างๆ อย่างเงี้ย เพจของหน้าเว็บต่างๆ ตรง Site Owner เนี่ย ก็จะเป็นสูงสุดนะครับ ก็คือ สามารถตั้งค่าได้ทุกอย่าง ลบ Account ทำทุกอย่างได้หมด ต่อไป Admin Management ตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็นการเพิ่มบัญชี admin เข้ามา เพิ่มบัญชี admin คือถ้าท่านต้องการเพิ่มเนี่ย เพิ่มบัญชีคนที่จะมาจัดการระบบ จัดการระบบ อย่างเป็นพนักงานอะไรต่างๆเนี่ยมาดูแลใน ส่วนของ report ของการ booking การรับลูกค้าเนี่ยก็สามารถ เข้ามาใช้ตรงจุดนี้ได้ ครับ ต่อไป Customer Group ตรงนี้ก็จะเป็นการจำแนกกลุ่มของลูกค้า ว่าจะจำแนกไหม ท่านสามารถเพิ่มได้หลายกลุ่มอย่างเป็น วี ไอ พี ลูกค้าต่างประเทศลูกค้าในเมืองไทยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถจำแนกได้ ตรงต่อไป Customer ก็จะเป็น รายชื่อลูกค้า ตรงนี้นะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นที่ผมทดลอง ทดลองการจองดู โดยที่ไม่สมัครสมาชิกก็จะเป็น without account ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีรายชื่อลูกค้าให้ดู ต่อไป Hotel Management นะครับ อันแรกก็จะเป็น Hotel Info นะครับ Hotel Info ตรง Hotel Info เนี่ยก็จะเป็นการกำหนดเบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ แฟกซ์ เบอร์แฟกซ์ เวลา แผนที่ แล้วก็อันนี้เป็นข้อมูล ข้อมูลโรงแรม ซึ่งจุดนี้เนี่ย จะมาแสดงในส่วนของ เมนู เอ่อ เกี่ยวกับเรานะครับ about us ตรงนี้นะครับผม ลูกค้าต้องการทราบว่า โรงแรม เนี่ยอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถเข้ามาตรงนี้ได้ ครับผม ต่อไปนะครับ Integration ในส่วนของ Integration นี้นะครับ ก็จะเป็นการสมมติว่าท่านมีเว็บอยู่แล้วต้องการระบบไป เพื่อเพิ่มระบบจองเข้าไปเนี่ย <coughs> โดยที่ ไม่อยากตัดตัวเว็บไซต์เดิมออก ก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับ widget ตัวนี้ ไปแปะตรงที่เว็บไซต์หลักได้ มันก็จะเป็น widget ของ Reservation ก็คือ เมนูเพื่อที่จะให้ลูกค้า เช็คห้องพักได้ผ่านหน้าเว็บนั้น เช็คห้องว่างได้ ผ่านตรงหน้าหลัก ครับ ต่อไป Room Setting Room Setting เนี่ยก็จะมีการกำหนดค่าต่างๆ ครับผม ไม่ว่าจะเป็น จำนวนห้องแสดงต่อหน้า เวลามีลูกค้า search เข้ามาอย่างเช่นมีจำนวนห้องพักเยอะเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย ห้องอย่างเงี้ย อ่า หนึ่งร้อย ห้อง ก็สามารถกำหนดได้ว่าต่อหนึ่งหน้าเนี่ยต้องการแสดงกี่ห้อง Show Room Show Room Insert เนี่ยครับ ก็จะเป็นการแสดงห้องพักเวลาลูกค้า search ตรงนี้นะครับ อย่างเช่น ลูกค้า search single ระบบก็จะเจอในส่วนนี้นะครับ เจอข้อมูลห้องข้อมูลต่างๆ ก็คือกำหนดว่าให้ข้อให้ห้องเนี่ยปรากฏในการ search หรือเปล่าก็อันนี้ก็คือ children number in room ก็คือ ต้องการเปิดว่ามีการให้ให้ลูกค้าสามารถเลือกจำนวนเด็กได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไป Allow System Suggestion ก็คือเวลาลูกค้า search แล้วไม่เจอไม่เจอข้อมูล ก็คือระบบจะมีการแจ้งแจ้งมาว่าข้อมูลนี้ไม่พบนะในเว็บไซต์ก็จะเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ต่อไป Room Management นะครับ ตรงนี้แหละครับก็คือจุดที่เป็นการจัดการห้องพัก เพิ่มห้อง เพิ่มข้อมูลห้องต่างๆนะครับ ถ้าต้องการเพิ่มก็กดที่ add new ก็จะเป็นมี type short description long description max adults ก็จำนวนผู้ใหญ่รองรับต่อห้องจำนวนเด็กจำนวนห้องที่มีจำนวนเตียงภายในห้องจำนวนห้องน้ำขนาดห้องนะครับผมแล้วก็ราคาราคามาตรฐานนะครับ ราคามาตรฐานก็คือราคานอกจาก High Season Low Season ราคาที่เราไม่ได้กำหนดเรทนะครับผม Order ก็จะเป็นการแสดงว่าต้องการให้ห้องเนี้ยประเภทห้องเนี้ยแสดงอันดับที่เท่าไหร่ ต่อไปสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องนะครับ ก็จะมีตัวเลือกต่างๆ ก็ส่วนมากผมก็จะ fix เพิ่มเข้ามาให้ติ๊กไว้หมดแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนตัวอื่นก็สามารถเพิ่มได้ตรง extra นะครับ ที่มีพิเศษเข้ามา ตรงนี้ก็เป็นรูปรูปของห้องนะครับ รูปของห้อง รูปภาพของห้อง สามารถใส่ได้ตามนี้นะครับ ตรงส่วนแรกก็จะเป็นไอคอน Image ก็จะเป็น ขนาดภาพ ที่เล็ก ซึ่งจะแสดงเป็นไอคอนนะครับ ต่อไปก็ภาพปกติ ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยควร fix ที่ ความกว้างนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ เพื่อความสวยงามนะครับ แต่ว่า ก็ ที่จริงแล้วเนี่ยระบบจะทำการย่อให้อัตโนมัติอยู่แล้ว ซึ่งท่านสามารถเพิ่มขนาดใหญ่มาเลยก็ได้ ก็คือก็ไม่ fix นะครับ ไม่ fix สามารถใส่รูปขนาดเท่าไหร่ก็ได้ แต่ถ้าใหญ่มากเนี่ยก็จะลำบากในการเปิดของลูกค้า เพราะว่าจะใช้เวลาโหลดนาน เมื่อกำหนดแล้วเนี่ย เมื่อ add เข้ามาแล้วเนี่ย ห้องก็จะเข้ามาอย่างนี้นะครับ เราก็ สามารถมาใส่ ข้อมูลต่างๆได้ ตรง description ก็จะเป็นการ แก้ไข ข้อมูลห้อง ซึ่ง description เนี่ย มันจะมีมาตอนเรา add new ตอนแรกอยู่แล้ว แต่ว่าทีนี้เราต้องการ ใส่ในแต่ละภาษาเข้าไปก็สามารถมา edit ตรงนี้ได้ แก้ไขตรงนี้ได้ ต่อไป price ตรงนี้ก็จะเป็นการกำหนด เรทราคา ซึ่งสามารถกำหนดได้ตามช่วงวันเดือนปี จันทร์ถึงศุกร์ ว่าช่วงเดือนนี้นะ ช่วงเดือนนี้นะ วันจันทร์ราคาเท่าไหร่ จันทร์อังคารพุธพฤหัสก็สามารถกำหนดได้ เนี่ยสำหรับตรงนี้ก็จะเป็น standard price ก็คือเป็นราคาแรกที่เราตอน add new นะครับ เป็นราคาปกติ ของห้อง อยู่แล้วนะครับ ต่อไป ตรง availability เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการ ดู ดูจำดูว่า อ๋อเป็นการกำหนดนะครับกำหนดว่า วันไหน ห้องนี้ว่างกี่ห้อง อย่างเช่น เดือนนี้เนี่ยต้องการปิดห้อง เพื่อที่จะปิดปรับปรุงอะไรประมาณนี้ก็สามารถกำหนดเป็นศูนย์ ศูนย์ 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 ได้ เพื่อที่จะ ไม่ให้ลูกค้าสามารถจองได้ใน ช่วงวัน เวลานี้นะครับ อย่างเช่นการปิดปรับปรุงหรือว่า ติดขัดอื่นๆนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ต่อไป occupancy occupancy เนี่ยก็จะเป็นการที่จะดูว่าเราเนี่ยสามารถมาเช็คได้ว่า ห้อง อ่าห้องเนี่ย ห้องประเภทนี้เนี่ย ในวันเวลา เนี่ยที่เราเลือกเนี่ย มี จำนวนห้องว่างกี่ห้อง ก็สามารถ เช็คได้ว่า มีการจอง เท่าไหร่ นะครับ ต่อไป Report นะครับ Report ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นการรายงาน การรายงานการจองห้องพัก โดยรวมนะครับ โดยรวม การ รายงานการจองห้องพักโดยรวม การจองห้องพักว่า มีการจอง มีการจอง เท่าไหร่ในวันเวลาที่เราต้องการเนี่ยนะครับ อย่างเนี้ยที่ผม ได้สาธิตการจองไปในวิดีโอก่อนหน้านี้ ก็สามารถเช็คได้ว่ามีการจองนี้อยู่ นะครับ ส่วนของ Number Room เนี่ยเราสามารถไป fix ได้ตรง ในส่วนของ Booking เดี๋ยวจะอธิบายทีหลังนะครับ ต่อไป Statistic Statistic เนี่ยก็จะเป็นสถิติการจอง เนี่ยครับ อันนี้คือจำนวนการจอง จำนวนการจอง นี่ก็เป็นรายได้ รายได้นะครับ นี่ก็ ส่วนอื่นๆนะครับ ก็สามารถตรวจสอบได้ตามนี้ ตรงนี้มันยังมันมันไม่ขึ้นนะครับ เนื่องจากว่า ระบบมันเป็นเงินบาทนะครับ ระบบมาตรฐานเป็นเงินบาท ดังนั้นจึง ระบบ คำนวณ สัญลักษณ์ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ สามารถกำหนดเป็นราคาเป็น ยู เอส ดอลลาร์ ยู เอส ดอลลาร์ได้ เพื่อที่จะการรายงานในส่วนนี้เนี่ย จะได้ไม่มีปัญหา อย่าง เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูนะครับผม ผมจะเปลี่ยนเป็น ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเป็นค่าปกติ ค่าปกติ อันนี้ก็เป็นเรทราคานะครับ ก็มาดูตรง statistic ได้ว่าเป็นอย่างไร ระบบระบบยังไม่คำนวณเข้ามานะครับ ก็ไม่เป็นไร อืมต่อไปนะครับในส่วนของเมนู and page ในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นการจัดการในส่วนของเมนูด้านนี้นะครับว่าต้องการเพิ่มอะไรบ้างหน้าข้อมูลอะไรบ้างเข้าไป ก็สามารถเพิ่มได้นะครับ ต่อไป edit home page ตรงส่วนของ edit home page เนี่ยก็จะเป็นการแก้ไขหน้าแรก ก็คือสามารถแก้ไขได้แต่ละภาษาได้เลยนะครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ในอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ในวิดีโอที่แล้วนะครับว่าสามารถกำหนดข้อมูลในแต่ละหน้าแยกเป็นภาษาแต่ละภาษาได้ แล้วก็หน้าเพจต่างๆ System Page ก็จะเป็นในส่วนของนั่นแหละครับ ในส่วนของตรงเมนูนี้นะครับ ก็สามารถแก้ไขได้ผ่านตรงนี้ System Page นะครับผม ตรง System Page สามารถแก้ไขได้ ต่อไป Language ตรง Language นี้ก็คือเป็นจัดการภาษา ซึ่งสามารถเพิ่มได้ไม่จำกัดนะครับ ภาษา ภาษาสามารถเพิ่มได้ไม่จำกัด ต่อไป vocab ตรง vocab เนี่ยก็คือการแปลภาษา อย่างตอนนี้เนี่ยภาษาไทยผมยังไม่ได้แปลไว้นะครับ ภาษาไทย ซึ่งผมจะแปลไว้ให้นะครับ ผมจะแปลไว้ให้ ก็ไม่ไม่จำเป็นต้องมาจัดการในส่วนนี้ ต่อไป อีเมล อีเมลเนี่ยก็คือ การจัดการในส่วนของการส่งอีเมลให้ลูกค้า <coughs> ข้อมูลข่าวสารต่างๆ เนี่ยครับ ตรงเมนู Mass Mail เนี่ย เนี่ยก็สามารถเลือกธีมได้ว่าธีมเป็นลักษณะใด ก็สามารถพิมพ์ข้อความเข้าไป แล้วก็ส่งอีเมล to ใครตามนี้นะครับ ก็ถ้าจะส่งให้ลูกค้าทั้งหมดก็ส่งให้เป็นคลิกเป็น all อย่างเงี้ยนะครับ ก็ส่งไปได้ในทีเดียวเลยนะครับผม ต่อไป Customer Setting เนี่ยตรงส่วนนี้ก็จะเป็นการ จัดการว่า ลูกค้าเนี่ย ให้เขา จัดการในส่วนไหนได้บ้าง ต้องการข้อมูลอะไรบ้างของลูกค้า ก็สามารถกำหนดได้ในจุดนี้ ต่อไป Contact Us Settings ตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นการ ตั้งค่าในการ ที่ลูกค้า ติดต่อกับเรา ตรงนี้นะครับ ตรงเมนูติดต่อเราหรือ Contact Us ซึ่ง เนี่ยครับลูกค้าก็สามารถติดต่อเราได้ผ่านฟอร์มฟอร์มนี้ ซึ่งเราก็สามารถกำหนดได้ว่าต้องการให้ลูกค้า ทำอะไรยังไง ส่งข้อมูลได้แบบไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ก็จะเป็นการตั้งค่าการ แสดงคอมเมนต์ ในแต่ละหน้าของเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ ต่อไป Booking นะครับ Booking Setting ตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นการจัดการ ในส่วนของการชำระเงิน การชำระเงิน การ Pay Prepayment Type ก็คือว่าจะให้ลูกค้าจ่ายเงินมาอย่างไร เป็น first night full price หรือว่าอะไรต่างๆประมาณนี้นะครับ ต่อไป วี เอ ที ก็คือ ภาษี ซึ่งภาษีเนี่ยสามารถกำหนดได้ โดยประเทศหรือว่ากำหนดตรงจุดนี้ได้เลย สามารถ edit แล้วก็แก้ไขว่า กี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าต้องการระบุเป็นรายประเทศก็สามารถกำหนดได้ผ่านเมนู country นี้นะครับ เนี่ยก็จะเป็นแบบกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็สามารถกำหนดได้ ต่อไปก็จะเป็น news นะครับ ก็เป็นการจัดการเกี่ยวกับข่าวสาร ก็สามารถมา เขียนข่าวสาร อัปเดตข่าวสารได้ผ่านเมนูนี้ ต่อไป Gallery Gallery นี่ก็คือจะเป็นตรงส่วนของตรงนี้นะครับ ในส่วนของ ภาพที่จะแสดงบนส่วนหัวของเว็บที่จะเป็นสไลด์นี่นะครับ อ๋อ อ๋อ ไม่ ไม่ใช่นะครับ ตรงส่วนนี้ อ๋อ ต่อไปเมนูแกลเลอรี่นะครับ ต่อไปเมนูแกลเลอรี่ ตรงเมนูแกลเลอรี่เนี่ยจะเป็นการจัดการในส่วนของ รูปภาพหรือว่าวิดีโอต่างๆ ซึ่งจะแสดงในส่วนของนี้นะครับ เมนูแกลเลอรี่ เนี่ยครับ สามารถเพิ่มรูปภาพ วิวทิวทัศน์อะไรต่างๆได้ไม่จำกัด ต่อไป แบนเนอร์ ตรงแบนเนอร์เนี่ยก็จะเป็น ตรงส่วนนี้นะครับ ตรงส่วนของ header ตรงส่วนของภาพ slide show ตรงเนี้ย ก็คือสามารถอัปโหลดรูปภาพมาแล้วก็ทำเป็นให้มันแสดงตรงนี้ได้ ภาพวิวทิวทัศน์ห้องข้อมูลต่างๆ สามารถ กำหนดให้มันแสดง slide show ตรงนี้ได้ โดยการอัปโหลดเข้าไป add new ตรงนี้นะครับคำอธิบาย ต่างๆ ตามนี้นะครับ ต่อไป testimonial ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นการ feedback ของลูกค้า นี่นะครับ ว่าเราสามารถ พิมพ์แบบสอบถามให้ลูกค้ากรอกแล้วก็สามารถ นำข้อมูลมาใส่ได้ ในนี้นะครับ เพื่อจะเป็นการ โปรโมทคุณภาพของโรงแรมเราว่าเป็นอย่างไรลูกค้ามีการตอบรับมาอย่างไรบ้าง ต่อไปก็ ตรงนี้ก็จะเป็นการ backup อะไรต่างๆ เวลา ทำการ อัปเดตเวอร์ชันหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ต่อไป เอฟ เอ คิว ก็คือ ก็คือ คำถามของลูกค้า นะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้เซตไว้นะครับ ก็คือ ก็เราก็สามารถ สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ เป็นการแสดง วิธีการจอง การจ่ายเงินอะไร อะไรต่างๆ คำถาม ต่างๆ ที่ลูกค้าอาจสงสัยได้อะไรครับ ก็สามารถจัดการในส่วนนี้ได้ ครับ ซึ่งที่อธิบายมาทั้งหมดนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ admin Panel ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าระบบครอบคลุมมาก ในการจัดการโรงแรม ครับผมก็สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถใช้บริการของเราได้นะครับผม สำหรับ วิดีโอนี้ก็ขอสิ้นสุดเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับผม